สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาหล่อหน้าค่ะ เคยเห็นมาบ้างตามรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาแบบพี่ๆคนอื่นที่มีละครที่ต้องหล่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย ในรูปเหรอคะ ก็เห็นแต่รูจมูกอะ <laughs> คือไม่มีอะไรโผล่ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เอาประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนละกันค่ะ ยังไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็อยากจะลองดูนะว่าความรู้สึกที่แบบจะมีอะไรที่มาอยู่บนหน้าบนครึ่งบนของตัวเราเนี่ย เราต้องอยู่นิ่งๆแบบขยับอะไรไม่ได้จะเป็นยังไงบ้าง ปกติจะเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยนาน ตอนนี้อยากจะขึ้นเวทีแล้วอย่างนี้ เดี๋ยวต้องลองดูค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เต็มที่ค่ะ
เมื่อกี้นี้กับตอนที่อยู่ข้างนอก ต่างกันยังไงน้อง
ต่างกันยังไงอะคะ ตอนแรกพอแบบโอเค พี่เขาก็อธิบายขั้นตอนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่แบบลงมือทำจริงๆ มันรวดเร็วมากอะเอาง่ายๆ คือทุกอย่างแบบว่าเสร็จเร็วกว่าที่คิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนแรกที่พอกไปครั้งแรกก็เย็นจริงๆแหละ แต่ว่ามันไหลเร็วมาก พอไหลมาที่จมูกเราแบบเฮ้ยตายเข้าจมูกแล้วทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พี่เขาก็มาปาดได้แบบ โอเคเร็วค่ะ ทุกอย่างนอกนั้นก็เลยแบบ ราบรื่นไม่ได้มีอะไร เพราะว่าตอนแรกอาจจะตกใจแบบยังไม่ชินว่าแบบเอ้ยมันลงมาไหลเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอตอนหลังก็โอเค ก็จะมี ตอนสุดท้ายที่พอมันเริ่มแข็งใช่ไหมคะ เริ่มแข็งตัวเอาละ เหมือนใส่หน้ากากอะไรครอบไว้เหมือนใส่ตัวมัสคอตที่แบบเวลาขยับไม่ได้อะแล้วมันจะแข็งๆอย่างเงี้ย <laughs> มันนิ่งแล้วมันก็เงียบมากกว่าที่คิดค่ะ คือพอทุกอย่างที่มันครอบหูไปหมดแล้วใช่ไหมคะกลายเป็นว่าเราได้ยินแต่เสียงหัวใจตัวเองเต้นตึกตึกตึกตลอดเลย ตื่นเต้นมากสำหรับครั้งแรก แต่ก็โอเคค่ะ ผ่านพ้นราบรื่นไปได้ด้วยดี คราวนี้ก็ รอตอนใส่แล้ว หนูบอกได้เลยว่ารายการนี้ไม่มีอะไรที่ง่ายเลยจริงๆ <laughs> ยากค่ะ แต่ก็มันเป็นอะไรที่แบบท้าทายความสามารถดี แล้วก็คิดว่าสนุกแน่นอนค่ะ ต้องรอชมกัน คุณผู้ชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทับทิมด้วยนะคะ วันนี้ก็มาขั้นเตรียมตัวขั้นแรกแล้ว แล้วก็จะมีขั้นต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็รอชมโชว์ในทุกๆวีคนะคะ อย่าลืมนะคะมาร่วมทำบุญกันค่ะ